ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้อยู่กับผม patter1905 ในช่องภูมิพัฒน์ขบงกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมีแขกรับเชิญคนหนึ่งนะครับ นี่เลยซูโตครับ นี่ครับคุณซูโตครับก็มาเล่นเกมนี้ครับ
ตรงนี้แม่ก็เห็นอยู่
นี่ครับ แขกรับเชิญผม คุณซูโตครับนั่นเองครับยูฮู พูดอะไรสักหน่อยไหมครับ คุณซูโตครับก่อนลุย ชอบอะไรนะคุณซูโตครับคุณได้ยินไหม ตอนนี้ครับ คุณซูโตครับเขา AFK งั้นเราไปเริ่มกันเลยครับ โอ้โหไม่
เอาเกียบคลิปแล้วเนี่ย
ไม่ครับ
<laughs> สวัสดีครับ
ฮ่าครับพุ่งมา
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
นี่ โอเคครับ วันนี้ผมฟีดกับคุณซูโตครับนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะ
ครับอีกแล้ว
Minecraft แต่เป็น Minecraft Tower of Hell
เป็น Tower of Hell แบบ Minecraft นั่นเอง
ผมเชื่อว่าเพลงที่ผมเปิดมันไม่ติดลิขสิทธิ์นะ เพราะมันคือเพลง Minecraft
โอ้โห
มันไม่ติดลิขสิทธิ์ครับทุกคนยูฮู กู เอาเขาตก อ้าว I very no good job เอ้ยคุณสุโตครับเพลง Minecraft มันติดลิขสิทธิ์ไหมครับ
ไม่ติดไม่ติดครับ
โอเคครับ โอเค ทุกคนปลอดภัย เสียงนี้ผมเปิดเองนะครับ เพราะอะไรจะได้เข้ากับ Minecraft นั่นเอง หรือว่าเขาผมควรลดเสียงบ้างก็ได้นะ
ว้ากระโดดยาก
ประมาณนี้แล้วกันครับ
ไอตรงที่มันเป็นผึ้งอะมันกระโดดโคตรยาก
ตรงเป็นน้ำยา ตรงเป็นน้ำยา
ตรงน้ำยาไอ้ไม่
อ้า
ผึ้งอะ
ผม skip ได้ไหม
ไอ้ขวดนั่นอะขวดน้ำผึ้ง
เฮ้ยอันนี้กี่ Robux ผมมี70 Robux โอ้โห150 super good job อันนี้ล่ะ
75 Robux คูณ2
โอ้ 300 Robux โอ้โห ขี้โกง gaming you cheat อ้าวอ้าว I am Mario ตึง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 
ตกอีกแล้วเออ
ไม่ต่างกับ Tower of Hell อ้าวอ้าวมาเบอร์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 
ยากเขา
โอ้โห โอ้โหดวน gravity jump coin 50 point เราซื้อ point ได้ไหม
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อะแต่ว่าถ้าเขาขาย point ผมซื้อแน่นอน ไม่ซื้อดีกว่าครับ เดี๋ยวเปลืองตังค์ เพราะว่าเก็บตังค์เอาไปทำอะไรครับ ไปซื้อเซิร์ฟ VIP Blox Fruits นั่นเอง ใช่ ผมต้องการตัก200 Robux ไปทำเซิร์ฟ
โอเค
VIP
จะตก
ให้
อ่ะ
พวกคุณซูโตครับแล้วก็คุณ ปันบอยนะครับ ใช่ ผมก็
โอเค เขาผ่านด่านพึ่งแล้ว
ไม่ I hate you เฮ้ย
มันติดหัว
The super hardcore
โอ้ด่านพึ่งก็ยาก
กูชอบกูชอบก็ยอ้า เฮ้ย โอเค
โอ้ไม่อยาก
ไอ
น้ำผึ้งอ่ะตรงน้ำผึ้งมันยากอ่ะ
อันทำไมอัน
สู้
เฮ้คุณคือชะตากรรม เดียวกันสุด
ชะตากรรมอะไรเขาทำอะไรให้กับแกเขายังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ชะตากรรมหมายถึงว่าคุณ โดนชะตากรรมแบบ Tower of Hell
ชะตากรรมอะไรเขายังไม่ได้ทำอะไรให้แกเลย ไม่เกี่ยวกับกรรมอะไรทั้งนั้นหรอก
หมายถึงโชค เมื่อโชคไม่เข้าข้างคุณในเกม Tower of Hell Tower of Hell มันก็ต้องเกี่ยวกับโชคด้วยนะบางอย่าง เพราะว่าดูสิ แต่ละอัน คือบางทีมันต้องเกี่ยวกับเมาส์ด้วยถ้าเมาส์ไม่ถนัดก็ตายอย่างเดียวเก็บ แต่ว่ามันก็ดีนะที่ ไม่รู้อะแต่ว่า <laughs> มันตายบ่อยมาก ซื้อ point เฮ้ย ข้ามสักอันหนึ่ง10 Robux เองอะโอ้ เอาอันนี้ donate ไม่ donate หรอก I don't donate
ว้าว
Oh my god oh my oh my นี่คือ
เปลี่ยนด่านแล้ว
next tower เอาเฮ้ย อันเก่านี้นะเฮ้ย แต่ดูเหมือนเปลี่ยน หรือเปล่า เปลี่ยนไป
เปลี่ยนข้างบนไง
โอ้โห ต้องระวัง ต้องระวัง ผมจะต้องค่อยๆไป ก็
เออมันเปลี่ยนข้างบนจริงด้วย เปลี่ยนเป็นบล็อก nether brick
โอเค โอเค
อู้ลาวา
ทุกคนครับ
ไม่น่า ไม่เหมือน Tower of Hell เลย
ทุกคนคงรู้จักกุสุโตครับดี
อุ้ย เอ้า เดี๋ยวมาโดนได้ยังไง
อ๋อไม่ ทุกคนรู้จักกุสุโตครับเพราะว่าผมทำคู่กับเขาบ่อยมาก
อ๋อถ้าแขนโดนก็คือตายเลย
เหมือนกับคู่หูกันเลย คือเล่นกันบ่อยมากอ๋อ น่าจะบ่อยที่สุดแล้วล่ะ
ก็มันไม่มีใครที่เล่น Minecraft ได้ด้วยแล้วอะ มีแค่แกกับเขาอย่างเดียวที่เล่น Minecraft เล่น Minecraft แบบหลายคนได้อะ
ใช่
คนอื่นก็ทำไม่ได้แล้ว
แต่จริงๆวันนี้ผมจะอัด Minecraft กับคุณสโตคาร์ครับแต่เรามีปัญหาอะไรสักอย่าง
ใช่เราเข้า Minecraft ไม่ได้
เข้า Minecraft ไม่ได้
เล่นได้เออตกอีกแล้วว่า
โอ้ ยู เฮ้ย Ender Dragon โอเค
อ๋อมี Ender Dragon ด้วยเหรอ
ดูด้านบนสิ
เถอะ
มันเป็นเกมที่ โนกูจอ
เออเห็น Ender Dragon แล้ว
ตอนนี้เสียงผมเริ่มแหบ โอเค
เนี่ยเพราะว่ากินเพียวหรือ โอเคถึงแล้ว อ๋อนี่มัน Ender
ดราก้อน
portal โอ้ หางแบบเรืองแสง
จริงๆผมก็อยากจะอยากโอเคกูจอบ ทุกคนคิด
หาง Ender Dragon เรือง
ว่าปกติผมพวกเราเวลาเล่นอัด Minecraft กันเราคงจะเล่นเวอร์ชันล่าสุดใช่ไหมครับแต่ไม่ครับ เราเล่นเวอร์ชันที่เก่ามาก เก่าแบบเก่า
ใช่ใช่ใช่
โอ้ จะตายเลย
เกลียดเสามาก ยากจังเลย
พัตเตอร์ เขาว่ามันจะมีคนไปทำมีมพัตเตอร์
ยาก
screaming ภูมิพัฒน์คำวง screaming
รู้ว่าไปแล้วเรายังไม่ได้โหลด map เป็น map แบบ map กระโดดอะ Minecraft อะ
เอา
map กระโดดใน Minecraft
โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นไม่เล่น
มันโหลดได้ มันแบบกระโดดแบบนี้เลยแต่ว่าเป็นแบบใน Minecraft
ไม่ผมขี้เกียจใช้
เวอร์ชัน
control ไม่อยากเหยียบเพราะปกติถ้าเราจะวิ่งเร็วเนี่ยเราต้องใช้ control
Control
เอ๊ดูเหมือนจะผ่าน
เขามาถึงชั้นน้ำแข็งแล้ว
เอ๊ดูเหมือนจะผ่านแต่ว่า
ชั้นน้ำแข็งมันลื่นมากอะ
เอา กูจอย เอา กูยาอ้า
โคตรลื่น ลื่นโคตรโคตรลื่น อันตรายอ่ะอันตรายมาก ชั้นน้ำแข็งมันมีแบบเป็นกระบองเพชรอ่ะ
ความหัวร้อนในเกมนี้
แต่ถ้าโดนแม้แต่นิดเดียวอ่ะ
เนี่ยครับสามารถทำให้คุณหัวร้อนแบบฉับพลัน
น่าจะแข็ง
ทำไมคุณไม่เปลี่ยนตรงนี้เนี่ยจริงๆตรงนี้มันก็ควรเปลี่ยนด้วยนะไอ
ยังมี
อันแรกเนี่ย บล็อกทองก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อันที่สองไม่ค่อยเท่าไหร่ Ender Dragon เนี่ยแหละยาก
โอ้ no
คุณซูโตครับพลาดท่าแบบแซด เขา good job
มันแบบ ใช้แขนนิดเดียวแตะ
เขา very good job แล้วทำไมคุณซูโตครับ
ชีวิตจริงแตะนิดเดียวมันควรตายแล้วมันทำให้ตาย
จะแซงผมเร็วจังอ่ะ อ๋อ ตก
ยอมแพ้
<laughs>
40 วิมันทำไม่ได้หรอกชั้นน้ำแข็งมันเป็นชั้นสุดท้ายแล้ว
Never gonna give you up Never gonna give up Never gonna give you up เราจะไม่ยอมแพ้ ทำได้ เชื่อทำได้ เขาทำยังไงอ่ะคนพวกยูทูบเบอร์ที่จะทำให้มันสามารถเป็นแบบภาพที่เป็นแบบมันง่ายกว่านี้ มันมีแบบที่เล่นกับ obby อยู่นะ เรียกว่าอะไร โอ้แป๊บหนึ่งนะครับผมขอแป๊บหนึ่งผมไปเข้าห้องน้ำก่อน ผมกลับมาแล้วครับ แต่ว่าที่ผมปิดไมค์อะอะไรครับ
Wither เป็น Wither Wither ยิงหัว
โอ้อันนี้ยาก
โอ้ โอแตน นี่นะเขาไม่ทำให้แบบมันเดินช้า
อันแรกอะ easy มาก ผมรู้สึกผม
อันที่สองมันห้ามโดน
ก็ยากอยู่นะ อันที่สองอะอะไรโอ้ย
อุ้ยชิ อันที่สองก็ยากอยู่ ยากแล้ว
อันแรกก็ยังยากนะเขาว่าอันแรกก็เริ่มยากมันก็ยากพอสมควร
แต่ถ้ามัน
มันต้องใช้
ไม่ยากเท่าไอ้ด่านน้ำผึ้งหรอก
ฮะ
ด่านน้ำผึ้งยากกว่า ด่านน้ำผึ้งมันเล็กมาก เล็กเกินไปอุ้ยเราอะ มีลาวา
โอ้โน วันนี้ผมอัดคลิปแค่นี้ไหมใช่ผมอัดแค่คลิปนี้นี่แหละ ทำไม Blox Fruits พี่
เออ
คุณไม่อัดแล้ว
อุ้ย เชิด
ผมจะไม่ดูคลิปผมจะไม่ดูช่องคุณเพราะคุณไม่อัด Blox Fruits
เขาก็อัดแต่ไม่ได้อัดแบบ เขาไม่ได้ไม่ตัดต่อเขาต้องตัดต่อ มันตัดต่อนานอ่ะ
ผม ก็เล่น Blox Fruits อยู่ครับแต่ว่าผมไปทำอะไรสักอย่างที่ผิดพลาดมาก
พี่
และปัจจุบันฟาร์มยากด้วยตอนเนี้ยผมฟาร์มเกม Blox Fruits ยากมากผมไปกินผลผิด
ไม่ยาก มันไม่ยากเลยมันไม่ยากเลยอ่ะ
หมายถึง
ตอนนี้เขาอยู่ถึงแกมันยังไม่ยากนะมันไม่ยาก
Blox Fruits นะ
ในช่วงที่เขา ยังไม่แกอะ เขา ยัง กระโดดกับพูดอยู่เลย แต่เชื่อเถอะพอแกมาโลกใหม่แล้วแกจะฟาร์มโคตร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 ยากเพราะว่าจะมีคนมาฆ่าแกบ่อย ถ้าแกมาโลกใหม่
ใช
ฆ่าแก่แบบโคตรเยอะเป็นนักล่าฆ่าหัว ต้องการฆ่าหัว
ค่าหัวได้มาจากอะไรอ่ะ
ชอบมาฆ่าคนแบบคนไม่โหดอ่ะ
ค่าหัวได้มาจาก
ตอนที่แกยังเล่นอยู่ มันยังไม่ยากเลย แกก็สู้ไปสู้สู้สู้ไปเรื่อยๆสู้ไปเรื่อยๆ
ตรงนี้ผมตายบ่อยมาก
เล่นในมือถือยากกว่าอีกแต่แกถนัดเล่นในมือถือ
Good job เดินขึ้นไปสบาย ไม่ What
พวกมันโดนไหนวะ อยากไปถึงด่านลาวา
โดนแค่ปลายนิ้วยังตายเกมนี้เนี่ยโอ้โหโดนปลายนิ้วอย่างตายครับ
ไม่สมจริงเลยถ้าโดนปลายนิ้วมันก็แบบปลายนิ้วหายอะไรวะนะ
ผมว่าถ้าอันนี้ถ้า แมปนี้เนี่ยจบนะครับ Tower ครั้งนี้จบผมจะปิดคลิปนะครับเพราะคลิปมายาวแล้ว เป็นเหมือนเกมนี้เป็นเหมือนการรีวิวเดี๋ยวจะเพิ่มใน playlist Roblox Obby Map นะครับ เพราะว่า Roblox Obby Map นี้ผมแทบไม่ได้เพิ่มเลยในยุคนั้นในปัจจุบันนะ เพราะว่าผม ขี้เกียจ ไม่ได้ขี้เกียจสิหา map Obby ดีๆไม่เจอ
ว่าอยู่เขาจะให้แกไปเล่นอีกแบบหนึ่ง เป็นแบบที่ ได้จาก obby เป็น obby เหมือนกันตั้งแต่ ง่ายไปยาก
เนี่ยด่านตรงนี้ผมจะไม่เคยผ่านเลย
แล้วก็ตั้งแต่ด่าน ที่ง่ายไปถึงด่านยาก
ไอ้ที่จะมีแท่งสองอันมาขวางทางเนี่ยทุกคนคงเห็นนะครับผมตายตรงนั้นนั่นแหละจุดสูงสุดที่ผมเล่นได้
ตรงที่มันเป็นแท่งมันไม่ค่อยยากเท่าไหร่
ยากมาก
แต่ถ้าฟาดทีนี่คือยากมาก สำหรับเขามันไม่ค่อยยากเท่าไหร่ก็แป๊บเดียวก็ได้ มาขอรอแล้วกัน มันจะหมดเวลาอยู่แล้ว
ทุกคนก็โอเคผมว่าพร้อมปิดคลิปแล้ว นะครับ ผมก็ ก็สำหรับวันนี้ครับ คุณซูโตะครับมาใกล้ๆผมหน่อย มาปิดคลิป คุณซูโตะครับ ซูโตะครับ งั้นผมก็ปิดอยู่ตรงนี้เลยละกันครับ ก็สำหรับ คุณซูโตะครับ มาปิดด้วยกัน งั้นก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจากผมนะครับ
ครับ ครับ ครับ
จากช่องภูมิพัฒน์คำบง และก็คุณซูโตะครับ จากช่องซูโตะครับนะครับ ก็
ครับ
สำหรับวันนี้
คุณแตงโม
สำหรับวันนี้ก็กด Subscribe ทั้งสองช่องด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลงช่องในด้านล่าง description นะครับ ด้านล่างใต้คำอธิบายนะครับ ไปดูได้เลย เดี๋ยวทิ้งลิงก์ให้ ทิ้งชื่อช่องให้ แล้วก็สำหรับวันนี้ครับ ก็ถ้าใครอยากให้เรามาทำเกี่ยวกับแมปอะไรที่โคตรหัวร้อนนะครับ ก็ลงได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ